แต่งหน้าเอง
สวยไหม
สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่า
สวย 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 จมูกวันนี้บวมเยอะกว่าเดิมนะครับ
อืม แต่อยู่สองสองแรกสองเด้อ
ใจมันช้ำ
คืนนี้ต้องไปเรียนเดี๋ยวคอยต้องบอก
แต่บอกผัวไม่ได้
ไอ้กอบบอกอาจารย์
อกหักไม่กล้าบอกผัว กลัวต้องหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำ
อ๋อหมายถึงว่าไปแอบชอบคนอื่นแล้วอกหักอย่างนี้เหรอ
อกหักไม่กล้าบอกผัวไง
ใช่
บอกร้องเบิ่งเหรอ
เอา
บอกเราคนเดียวไม่คือแต่ยาน
เตะการคอ
โอ้ เพลงพี่
เออก็พี่ก็พูดถึงเพลง ทรงนี้พี่บอยน่ารักมาก ผม
ทำนาทำนาเด้อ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 
ไม่มีใดครับ
ทรงขี้เกียจค่ะ เขาเรียกว่าทรงขี้เกียจ
ใส่ให้น้องไปเอาใดมาแต่ว่าบ่ใดไหม
อืม
รอดูตั้งแต่เช้า
วันนี้มีคนทักมาด้วยนะครับวันนี้จะไลฟ์อะไรไหมนี่ถ้าไม่
เต็มเลย
ไลฟ์จะนอน
เต็มเลย
มี
เต็มเลย
ตองไอ้ตองไว้ให้นะ
<laughs> วันนี้ไม่เห็นไลฟ์อะไรเลยวะซา
แม่เพนอยากให้มาอำเภอเพนเด
ครับผม
แวนหมันบ่ครับ ซื้อเองค่ะ เอาแต่มันใส่นิ้วนางแล้วสวยดี
พี่ก็ชอบใส่นิ้วนางเห็นไหมมันเป็นนิ้วที่เหมาะสำหรับใส่แหวนที่สุดเลย
เพราะมันเป็นเมค ตา ตาลงไป TikTok อีกสั้นอีกขั้นนี้ทั้งสี่น้ำกันเหนียวเหนียวเห็นปะเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่มีคนเอาของฝากมาให้แล้วนะ
จ้างไปเบิ้งก็ได้ได้แม่ ง่วงออกลูกไก่ออกไข่ก็จ้างไปเลย
แกเขาหานาฬิกาก็ได้ครับนาฬิกาตาย
ได้มุกนี้หนูชอบ
โอป่าโน่นสแบงเด้มนี่ คอที่เป็นชั้นๆ ทำเป็นคลิป พี่ไม่คุยกับ FC เลย
อ๋อลืมเพจพี่เหรอ ปาด14,000คนเหมือน14,000คนมีบุญวาสนาดีครับ
คอคนมีบุญ
คอใครคอเขาเหรอ
คอตัวเองเป็นชั้นๆนั่น
เออ ซอแกงแฟนแล้วหนึ่งเขาแกงอะไรครับ แกงอย่างหยก
โอ้ยใครจะไปกล้าแกล้งพี่เนาะ
เล่าหน่อย
ก็เมื่อกี้ว่าพี่ไม่คุยไงไม่คุยเพจแค่นั้น
หนู ไม่เคยแกล้งพี่หรอก
สุดก็จะเป็นสันเนาะ
เอา
ต่อไปจะต้องใส่สูตรเหมือนพี่เวียงไหม เอ้ย
แคทลี
จะตัดสูตรเหมือนพี่เวียงเลย
แคทลียามาลาสีไหม
น้องบอยปวดเอวไหม
อยู่ที่ไอ้นี่13วาปีปทุม
วาปีปทุม14อยู่ที่
14อยู่ที่ไหน4ที่น่าจะศรีสะเกษไหม
ศรีสะเกษแหละที่บอก